Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงมือถือ Android สอง รุ่นนะครับ ที่ผมเคยรับปากกับท่านผู้ชมนะครับว่าจะนำมือถือ สอง รุ่นนะครับ ระหว่างนี่นะฮะ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง S นะฮะกับ Xiaomi สิบเอ็ด ที นะครับผมมาเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่กำลังลังเลนะครับว่าจะซื้อรุ่นไหนดีระหว่าง สอง รุ่นนะฮะดูเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับว่ามือถือสองรุ่นนี้ครับถ้าเราจะซื้อเราจะซื้อรุ่นไหนดีนะฮะโดยที่ผมหยิบสองรุ่นมาเปรียบเทียบกันนะครับเนื่องจากว่ามันมีราคาที่ค่อนข้างที่จะเท่ากันถ้าไม่ได้หักส่วนลดนะฮะอ่าเดี๋ยวมาเริ่มต้นจากตัวเครื่องภายนอกก่อนนะฮะท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมครับว่ามือถือสองรุ่นเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันนะฮะความบางเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากนะฮะนี่แต่ว่าเมื่อดูจากความสูงของตัวเครื่องนะครับก็จะเห็นว่าของ สิบเอ็ด ที เนี่ยจะมีความสูงนะครับแล้วก็ใหญ่กว่า A ห้าสิบสอง S นะฮะอ่า ถ้าพูดถึงความบางเป็นตัวเลขนะครับผมก็ต้องบอกว่าของทาง A ห้าสิบสอง S เนี่ยบางกว่านะครับเพราะว่าเขามีความหนาของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ แปดจุดสี่ มิลลิเมตรนะฮะส่วนของทาง สิบเอ็ด ที นะครับผมจะหนาอยู่ที่ แปดจุดแปด มิลลิเมตรนะฮะถ้าพูดถึงน้ำหนักการจับถือนะฮะ ของทาง A ห้าสิบสอง S นี่นะฮะก็จะหนักอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมนะฮะส่วนของ สิบเอ็ด ที นะครับผมน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสาม กรัมนะครับความบางนะครับผมแล้วก็น้ำหนักนะครับผมตรงนี้นะฮะของ A ห้าสิบสอง S นะครับผมก็จะ บางและเบากว่านะครับสำหรับการจับถือนะแต่ว่าถ้าไม่ได้พูดถึงตัวเลขนะครับผมก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าเออมันไม่ต่างกันหรอกระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กับ สองร้อยสาม กรัมอ่ะมันต่างกันอยู่ประมาณ สิบ กรัมอ่ะมัน มันไม่มันไม่รู้สึกนะฮะอ่าแต่ถ้าพูดถึงตัวเลขนะครับก็ต้องยอมรับว่าตัว A ห้าสิบสอง S เนี่ยฮะเบากว่าอยู่แล้วนะฮะต่อมานะครับผมถ้ามาพูดถึงเรื่องภายนอกกันบ้างนะครับวัสดุต่างๆนะครับเริ่มต้นจากวัสดุหน้าจอก่อนนะฮะ สำหรับ A ห้าสิบสอง S นะผมจะใช้หน้าจอแบบ Gorilla Glass นะครับเวอร์ชันห้านะฮะส่วนของ สิบเอ็ด ที นะครับผมจะใช้หน้าจอแบบ Gorilla Glass Victus นะฮะ ฝาหลังของ A ห้าสิบสอง S นะผมจะเป็นพลาสติกนะฮะด้านหลังตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมเป็นผิวสัมผัสแบบด้านๆนะฮะก็สวยอยู่เหมือนกันนะส่วนของทาง สิบเอ็ด ที นะครับผมวัสดุด้านหลังนี่นะฮะจะเป็นแบบอลูมิเนียมเฟรมนะฮะถ้าถามว่าอันไหนโอเคกว่าอันนี้ผมก็ต้องยกให้ทาง สิบเอ็ด ที นะฮะเขาชนะไปนะฮะตรงวัสดุเนาะดูหน้าจอด้านหน้าด้วยนะฮะต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องหน้าจอของทั้งคู่กันบ้างนะครับอันนี้แตกต่างกันนะฮะโดยที่ A ห้าสิบสอง S นะผมจะใช้หน้าจอแบบ Super AMOLED นะฮะที่ความละเอียด สิบหก ล้านสีนะฮะขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับส่วนของ สิบเอ็ด ที นะผมจะใช้จอแบบ AMOLED นะฮะสีนะครับที่เขาให้ที่หน้าจอมาก็คือ หนึ่งพัน ล้านสีนะฮะ ขนาดหน้าจอนะครับจะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะฮะถ้าถามว่า Super AMOLED นะครับ สิบหก ล้านสีกับ AMOLED หนึ่งพัน ล้านสีเนี่ยอันนี้ผมใช้งานจริงๆนะอันนี้ต้องตัดสินนะว่าทางMi สิบเอ็ดอ่ะเขาดีกว่านะครับเพราะว่า หนึ่งพัน ล้านสีนะถึงแม้จะเป็น AMOLED เฉยๆนะครับไม่ใช่ Super นะแต่สีสันการแสดงผลน่ะผมรู้สึกว่า ของ สิบเอ็ด ที ทำได้ดีกว่านะฮะ บวกกับหน้าจอนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูได้เต็มตากว่านะครับสำหรับหน้าจอนะครับผมก็ยังไม่หมดนะครับทั้งคู่เนี่ยให้หน้าจอ refresh rate มานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ทั้งคู่นะครับแต่นะครับมีแต่นะของทาง สิบเอ็ด ที นี่นะครับผมจะรองรับหน้าจอแบบ เอช ดี อาร์ เท็น plus ด้วยนะครับแต่ว่าของ เอ ห้าสอง เอส เนี่ยไม่มีนะฮะความสว่างของ เอ ห้าสอง เอส นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อย nit นะฮะแต่ของ สิบเอ็ด ที นะครับผมความสว่างนะครับอันนี้คือ standard นะครับจะอยู่ แปดร้อย nit เหมือนกันนะฮะแต่สามารถดันความสว่างได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน nit กันเลยทีเดียวนะฮะถ้าพูดง่ายๆนะครับเรื่องของหน้าจอนะครับอันนี้ผมต้องยกให้ สิบเอ็ด ที จริงๆนะครับเพราะว่าหน้าจอ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับรองรับหน้าจอแบบ เอช ดี อาร์ เท็น plus นะผมแล้วก็ความสว่างสูงสุดที่เขาให้ได้เนี่ยก็คือ หนึ่งพัน nit นะฮะอันนี้เรื่องหน้าจอผมให้ทาง สิบเอ็ด ที ไปเลยนะครับต่อมานะครับผมมาพูดถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะครับอันนี้เรื่องกล้องก็ต่างกันนะฮะดูจากจำนวนกล้องก่อนนะฮะ จำนวนกล้องของ เอ ห้าสอง เอส นะครับผมจะมีทั้งหมด สี่ กล้องด้วยกันนะฮะส่วนของ สิบเอ็ด ที เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม กล้องด้วยกันนะครับความละเอียดของกล้องหลักก็ต่างกันนะฮะโดยที่ เอ ห้าสอง เอส เนี่ยให้ความละเอียดของกล้องหลักมาอยู่ที่ หกสิบสี่ เมกะพิกเซลนะฮะส่วนของ สิบเอ็ด ที เนี่ยให้ความละเอียดนะครับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลนะฮะซึ่ง หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยแปด อันนี้ก็ถ้าพูดถึงความละเอียดกล้องก็คือต้องให้ทาง สิบเอ็ด ที นะครับแต่ยังไม่หมดนะครับส่วนรายละเอียดเรื่องกล้องนะครับแต่ละตัวแต่ละตัวเป็นเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับแต่ผมจะเอารูปภาพนะครับผมที่ผมถ่ายเปรียบเทียบของทั้งสองรุ่นนะฮะมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็ตัดสินกันเลยนะครับว่ารุ่นไหนดีกว่านะครับรุ่นไหนที่ท่านผู้ชมดูแล้วว่าเออเนี่ยมันเหมาะกับเราสีสันโทนสีอะไรอย่างเงี้ยความละเอียดอะไรเงี้ยเหมาะกับเราเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะว่าเออทั้งสองรุ่นเนี่ยเมื่อนำภาพมาเปรียบเทียบกันนะฮะรุ่นไหนโอเคกว่าครับไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพจากกล้องหลังของทั้งสองรุ่นนะฮะอันเนี้ยผมขอไม่ฟันธงนะครับว่ารุ่นไหนดีกว่าเนื่องจากว่า นานาจิตตังครับท่านผู้ชมบางทีผมบอกว่าอ่ะ เอ ห้าสอง เอส ดีกว่าท่านผู้ชมบอกเอ๊ะ สิบเอ็ด ที ดีกว่าหรือเปล่านะฮะอันนี้ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับก็คือเลือกจากภาพที่ผมนำมาเปรียบเทียบก็ได้เลยนะครับอ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับกล้องหลังนะครับมาดูกล้องหน้ากันบ้างนะฮะสำหรับกล้องหน้านะครับผมก็ให้ความละเอียดมาต่างกันนะครับโดยที่ เอ ห้าสอง เอส ให้ความละเอียดของกล้องหน้ามาอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซลนะฮะส่วนของ สิบเอ็ด ที นะให้ความละเอียดของกล้องหน้านะครับมาอยู่ที่ สิบหก เมกะพิกเซลนะฮะซึ่งต่างกันนะครับสามสิบสอง กับ สิบหก นะแต่ ผมก็ต้องให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปดูภาพก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจนะครับ บางทีนะครับ ตัวเลขที่เขาบอกมา สิบหก กับ สามสิบสอง อะไรอย่างเงี้ย มันตัดสินไม่ได้นะครับ ซึ่งจะต้องตัดสินจากภาพนะครับ ที่ผมนำไปเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
My whole life is all I ever want to do.
โอเคครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับภาพจากกล้องหน้าของทั้งคู่นะเหมือนเดิมครับตัดสินใจเอาเองนะครับสายเซลฟี่ต่างๆนะฮะก็ตัดสินใจเอาเองนะครับว่าชอบ skin tone แบบไหนชอบกล้องหน้าของรุ่นไหนนะครับเลือกกันเอาเองเพราะว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยเอ่อ เอ ไอ ที่เขาทำมาให้กล้องหน้านะครับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ตัดสินใจกันเอาเองนะฮะ ต่อมานะครับผมมาพูดถึงงานวิดีโอของกล้องหลังทั้งคู่นะฮะด้วยความที่กล้องหลังเนี่ยความละเอียดไม่เท่ากันนะฮะแต่ว่าผมจะนำไปทดสอบวิดีโอนะครับให้ดูนะฮะโดยใช้ความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ทั้งคู่นะฮะท่านผู้ชมลองตัดสินใจดูนะครับว่าวิดีโอเมื่อถ่ายออกมาจากกล้องของทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาทดสอบวิดีโอกล้องหลังนะฮะ ของทั้งสองรุ่นนะครับโดยใช้ความละเอียดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเลยนะฮะท่านผู้ชมลองดูนะฮะว่า เป็นยังไงบ้างกันสั่นเลยงั้นนี่คือผมเดินนะฮะ ปกตินะ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูสักนิดนึงนะครับกลัวล้มเหมือนกัน โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมวิดีโอที่ผมนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับของสองรุ่นเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับพอเป็นงานวิดีโอเนี่ยคือมันจะเห็นความต่างกันชัดเจนนะเลือกกันเอาเองนะครับตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าชอบรุ่นไหนนะฮะโอเค ต่อมานะครับมาพูดถึงงานวิดีโอของกล้องหน้านะฮะอ่าก็อย่างที่บอกกันนะฮะก็คือกล้องหน้าของทั้งคู่เนี่ยไม่เท่ากันนะครับแต่ผมก็จะเลือกถ่ายวิดีโอนะครับที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมที่ สามสิบ frame rate นะฮะเพราะว่าจะได้ดูความแตกต่างกันอย่างชัดเจนของทั้งสองรุ่นนะครับถึงแม้ว่า เอ ห้าสอง เอส นะครับผมจะถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ก็ตามนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนาะผมจะเลือกความละเอียดที่เท่ากันนะครับจะได้มาดูความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะโอเคไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็มาดูวิดีโอกล้องหน้านะฮะที่ ความละเอียดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับว่า วิดีโอกล้องหน้าของแต่ละรุ่นเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ นี่เดินอยู่ริมทะเลนะฮะ ลองดูเรื่องแสงสีนะครับ การเก็บเสียงต่างๆนะฮะ กันสั่นนะฮะ อันนี้คือเดินปกตินะฮะ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูนะฮะ อ่าโอเค วิ่งก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้างครับสำหรับงานวิดีโอกล้องหน้า ผมหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงจะเห็นความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ หลายๆคนเห็นปุ๊บก็น่าจะเลือกได้นะครับว่าเออถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปถ่ายวิดีโอไปถ่าย vlog อะไรอีกเงี้ย เรื่องการสั่นเรื่องสีเรื่องแสงเรื่องเสียงนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เห็นปุ๊บน่าจะตัดสินใจได้นะฮะ ส่วนผมก็ ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเองแล้วกันนะครับว่าชอบรุ่นไหนมากกว่ากันเนาะต่อมานะครับมาพูดถึงหน่วยประมวลผลของทั้งคู่บ้างนะครับ อันนี้ก็ต่างกันชัดเจนเนาะเพราะว่าต่างค่ายก็ต่างประสิทธิภาพนะฮะมาเริ่มต้นจาก A ห้าสอง S กันก่อนเลยฮะสำหรับ A ห้าสอง S นะครับผมเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะฮะที่ครอบทับด้วย One ยู ไอ นะครับเวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะฮะส่วนของทาง สิบเอ็ด ที นะครับผมเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับแต่ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า นะฮะสำหรับหน่วยประมวลผลนะครับ อันนี้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าใช้ชิปเซ็ตคนละค่ายนะฮะมาดูของ A ห้าสอง S ก่อนนะครับ A ห้าสอง S เนี่ยจะใช้ชิปของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด นะครับ ห้าจี ที่ หก นาโนเมตรนะฮะ ส่วนของทาง สิบเอ็ด ที นะครับ จะใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek นะครับ เป็น Dimensity หนึ่งพันสองร้อย Ultra นะครับผมที่ หก นาโนเมตรนะฮะ ส่วน จี พี ยู นะครับผม A ห้าสอง S นะครับผมจะใช้ Adreno หกสี่สอง แอล นะฮะ ส่วน จี พี ยู ของ สิบเอ็ด ที นะครับผมจะใช้ จี พี ยู ของ Mali จี เจ็ดเจ็ด นะฮะ อันนี้ก็ต่างกันนะครับ เอ ห้าสอง S นะครับผมเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้นะครับ แต่ของ สิบเอ็ด ที เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ซื้อมาเท่าไหร่ก็ต้องใช้เท่านั้นนะ ส่วนเรื่องการใส่ซิมการ์ดนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าต่างกันเช่นกันนะครับ A ห้าสอง S เนี่ยใส่ได้ สองซิมนะครับ บวก Memory Card อีกหนึ่งช่องเนาะ ส่วนอันนี้ใส่ซิมได้สองซิมเพิ่ม Memory Card ไม่ได้เนาะ อ่า อันนี้ก็ต้องเลือกกันนะครับว่าชอบแบบไหนเนาะ ทั้งคู่นะครับรองรับสัญญาณ ห้าจี นะครับได้ ทั้งคู่นะครับ ส่วน Wi-Fi เนี่ยก็เป็น Wi-Fi หก ทั้งคู่เช่นเดียวกันครับ มี เอ็น เอฟ ซี ทั้งคู่นะฮะ ส่วน ยู เอส บี นะครับของทั้งคู่นะครับก็เหมือนกันนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ทั้งคู่นะฮะ ส่วนอื่นนะครับที่ยังไม่พูดถึงก็จะมีระบบเสียงนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็รองรับเสียงแบบ Dolby Atmos เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าสามารถใครถึงดีกว่า ผมยกให้ สิบเอ็ด ที นะฮะ ต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องการกันน้ำกันฝุ่นนะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า A ห้าสอง S นะครับผมชนะขาดนะครับ เพราะว่าเขารองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับด้วย ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ แต่ของ สิบเอ็ด ที นะครับไม่มีนะครับ อ่าใช้ระวังระวังกันด้วยนะถ้าใครจะซื้อรุ่นนี้ ต่อมานะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อหูฟังนะครับของ A ห้าสอง S นะครับ มีแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ นี่ เห็นไหมฮะ ส่วนของ สิบเอ็ด ที นะครับ นี่ นี่นะฮะไม่มีนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องความปลอดภัยในการใช้งานตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็ต่างกันอีกนะครับ โดยที่ A ห้าสอง S นี่นะครับผมต้องใช้การทัชสกรีนนะครับที่ตรงนี้นะครับ ที่หน้าจอนะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ที่หน้าจอ ส่วนของ สิบเอ็ด ที นะครับ ตรงนี้เลยนะครับด้านข้างนี่นะ อ่าโอเคนะครับก็จะต่างกันนะครับ ถ้าถามว่าอันไหนสะดวกกว่านะครับ ผมต้องยกให้ สิบเอ็ด ที นะครับ ผมเคยบอกท่านผู้ชมในหลายคลิปนะครับว่า unlock หน้าจอนะครับที่ด้านข้างอ่ะยังไงก็สะดวกกว่าบางทีแบบอ่าโอเคท่านผู้ชมจับขึ้นมาแล้วแบบเนี่ยเราจับแล้วก็กดได้เลยถูกไหมอันนี้คือบางทีเราต้องแบบว่ามาแบบเหมือนกับคลำหาว่าเอ้ยตรงไหนมันจะโดนตรงหน้าจอที่เราแบบจะสัมผัสอะตรงเนี้ยเอาจริงๆคือไม่ค่อยชอบหรอกอืมบอกท่านผู้ชมตรงๆนะแต่ว่าถ้าใครชอบ ก็ชอบครับ <laughs> สำหรับการรองรับแบบชาร์จไวนะครับ อันนี้ ต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ A ห้าสอง S เนี่ยรองรับการชาร์จไวนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เนาะอ่ะส่วนของทาง สิบเอ็ด ที เนี่ยนะครับ รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ยี่สิบห้า กับ หกสิบเจ็ด อันนี้ไม่ต้องบอกนะครับว่าของใครชาร์จเร็วกว่า ปลื้มมากนะครับ หกสิบเจ็ด วัตต์กับ สิบเอ็ด ที เนี่ยคือมันแบบแวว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 อะไรประมาณนี้คือมันก็เร็วทันใจแล้วนะฮะ มาพูดถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ อันนี้หลายคนคงจะรอนะครับสำหรับสายเกมนะฮะ จะบอกว่าเดี๋ยวลองทดสอบเกมให้ดูนะครับเล็กๆน้อยๆเปรียบเทียบกันทั้งสองรุ่นนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ต้องบอกกันว่า เอาความชอบส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวนะฮะสำหรับเกมที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเกม อาร์ โอ วี เนาะเพราะว่า ก็เล่นเป็นอยู่ไม่กี่เกมหรอกฮะก็สองเกมอะแต่คือเล่นบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะฮะซึ่งเมื่อเล่นแล้วนะครับโดยรวมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นเสียงนะครับเอ่อความ smooth ความลื่นไหลต่างๆเนาะอ่าเฟรมลง frame rate อะไรอย่างเงี้ย ผมขอเลือก สิบเอ็ด ที ครับ จะบอกนะว่าผมไม่ใช่กูรูเรื่องมือถือนะ บอกนะ อันนี้คือแบบมาแบบรีวิวนะฮะให้ฟังแบบว่าบ้านๆนะฮะจากคนใช้งานจริงๆนะอ่าก็ต้องบอกกันเลยว่ามาเล่นทั้งสองรุ่นแล้วอะด้วยสีด้วยหน้าจอนะครับด้วยความ smooth ต่างๆนะฮะความคมอะไรอย่างเงี้ยความแบบลื่นไหลในเกมอะไรอย่างเงี้ยเออตัวนี้มันโอเคกว่าแล้วก็ frame rate ที่มันเกาะก็จะเกาะอยู่ที่ หกสิบ frame rate ตลอดเลย อันนี้ตกมาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ารุ่นนี้เล่นไม่ดีนะเล่นดีแต่ว่าพอมาเปรียบเทียบกันเล่นแบบเปรียบเทียบกันเนี่ยจับอันนี้เล่นแล้วก็มาจับอันนี้อะไรอย่างเงี้ย มันเห็นถึงความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปเล่นเกมนะก็ลองดูนะครับว่าคุณชอบรุ่นไหนแต่โดยส่วนตัวผมนะพูดถึงนะฮะขอเน้นย้ำว่าโดยส่วนตัวและความรู้สึกส่วนตัวนะครับจากการใช้งานของทั้งคู่เนี่ย เรื่องเกมผมยกให้ สิบเอ็ด ที นะอ่า
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in five seconds. Prepare to engage.
One shot, one kill. Always one step ahead.
First blood! You have defeated an enemy!
One shot, one kill. Pick your battles wisely.
First blood!
Oh man, that's the stuff! Time's up! Man, that's the stuff!
You have defeated an enemy! Executed.
Dragon and Slayer have appeared.
Always one step ahead.
Executed. Ultimate. An enemy has been defeated. You have
One shot, one kill.
An ally has been defeated. Executed. Onslaught. Double kill. Ultimate. Executed. Executed. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
โอเคครับท่านผู้ชมเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับสำหรับการเปรียบเทียบมือถือของทั้งสองรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาขนาดน้ำหนักแบตเตอรี่ต่างๆนะครับรวมไปถึงงานกล้องงานภาพงานวิดีโอนะครับงานเกมนะอันนี้ท่านผู้ชมเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยอันไหนเหมาะกับท่านผู้ชมมากกว่านะครับหวังว่าคงจะเลือกกันได้นะครับส่วนเรื่องราคานะครับมันก็อาจจะดิฟกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะแต่ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากไว้เช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หรือถ้ามีข้อมูลสงสัยหรือว่าแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย